สำหรับจังหวัดน่านของเรานะคะ เรามีความภาคภูมิใจ เพราะว่าเราเป็นจังหวัดที่มีทั้งศิลปหัตถกรรมและความเป็นมา เรียกว่าจังหวัดน่านนั้นเป็น พื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน เกลือของจังหวัดน่านก่อให้เกิดประวัติศาสตร์มากมาย ผู้คนที่มาที่จังหวัดน่าน เพราะว่าต้องการเกลือที่ภาคเหนือเนี่ย สามารถมาหาได้ที่จังหวัดน่านนะคะ แล้วก็กลายเป็นสินค้าอัตลักษณ์สินค้าหนึ่งของจังหวัดน่านเรา เมื่อคุณมาที่จังหวัดน่าน ขับรถเข้ามาถึงแล้ว แวะเข้ามาที่หออัตลักษณ์น่านค่ะ ในห้องนี้ห้องเดียวคุณจะได้รู้ประวัติความเป็นมาของจังหวัดน่าน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และสำหรับอนาคตนั้นก็เป็นเรื่องที่คนน่านจะต้องช่วยกันในการรักษาอัตลักษณ์ของความเป็นน่านเอาไว้ แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีงาม เพื่อเป็นการส่งเสริมอัตลักษณ์ของน่านด้วย ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเงิน เครื่องหัตถกรรม ไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นบ้าน อาหารพื้นเมือง หรือแม้แต่การใช้ชีวิตแบบน่านเนิบๆของชาวน่าน เรามาดูที่นี่กันที่หออัตลักษณ์น่านค่ะ